พ่อพี่น้อง งัวไฮ่อยู่นา ควาย ควาย บรรยากาศพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นา โอ้ คนเลี้ยงควาย
มา มาเอาหมอนกับอันนี้ มาไว้ มาหมอนกับพ่อกับจอกนี่นะพ้น
อ้าว ยังหลับคือไห้ ไห้ยัง อ้าว โทรศัพท์ ไห้โทรศัพท์ เอ้ย ไห้โทรศัพท์บัดนี้ เออ นั่น โอ้ย อายเด้อกู โอ้ ไอมันยังไออยู่
ถุงทางชนะผาพันติ
เออ
ล้างหมดแล้ว
ให้เบิ่งหน้านะ เอ้ย ไห้เธอ อายเด้อกู ไห้โทรศัพท์ อายเด้อบัดนี้ หน้ามัน เบิ่งหน้ามัน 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 คือพ่อคักบัดนี้นะเอ้ย คือพ่อคักบัดนี้
มีด อยากได้อีหยังอีก ได้พอตีนอีกแล้ว
เออ
จะให้ไผ
ยังไห้เดียวไห้ใหญ่ สะพานมันขาด จอดประมาณเกือบ 20 นาที สะพานรถมันขาด สายพานรถ ซื้อใหม่ใช่ สั่งก็แล้วแหล้ว จอด เอ้ย ไห้งามแต่ว่า ไห้คือพ่อมึงเนาะ แหมพ่อมึงกันแล้ว ยังก็พอแล้วบัดนี้ ลูกก็ได้บัดนี้ ให้ลูกไผนี่ เว้ย หน้าลายมัน เฮ้ย เลยนี่ หน้าลายเลยบัดนี้ หมอทิว หมอทิวหน้าลายเขา อยู่กับแม่บ่เนี่ย
หนาวแล้วบัดนี้ ก็คืออยากไข้ ตีนก็เย็น ยังหนักอยู่บ่ หนักก็ย่องไปสิ